ดีจ้ะตัวเอง วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ วันนี้อานะจะมาสอนเพื่อนๆคำ basic basic แบบง่ายๆให้เพื่อนๆเรียนรู้นะครับ ว่าเวลาเราเจอใครสักคนหนึ่งหรือใครที่แบบต้องการช่วยเหลือจากเรา เราจะพูดยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆคำพูดว่ามีอะไรให้ฉันช่วยไหม เราจะพูดยังไงเป็นภาษาอาหรับ ผมต้องบอกเลยไว้ก่อนนะว่าการพูดภาษาอาหรับนะครับ ประโยคว่ามีอะไรให้ฉันช่วยไหม มันจะมีสองประเภทนี้นะครับหนึ่งกับผู้ชายสองกับผู้หญิง เรามาใช้เรามาฟังกันดูนะครับ ว่าผมจะพูดยังไงนะครับหนึ่งผู้ชาย ผมจะพูดว่า محتاج مساعدة محتاج مساعدة สองถ้าผู้หญิงก็จะพูดว่าอ่า تحتاجين مساعدة تحتاجين مساعدة تحتاجين مساعدة เห็นไหมเพื่อนๆ ง่ายมากเพื่อนๆ เพื่อนๆ สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เหมือนกันนะเหมือนกันนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ เรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ บาย.